สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกนะครับจะไปคุยถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อน อย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกของพวกเรานะครับกำลังจะมีคิวลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกสามนัดที่เหลือที่ประเทศ ยู เอ อี นะ ล่าสุดอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นนะครับก็เรียกนักเตะทีมชาติไทยเข้าแคมป์ชุดแรกเป็นที่เรียบร้อย แต่นักเตะอีกหนึ่งชุดเนี่ยที่มาจากสโมสรที่ผ่านการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบรองเนี่ยทั้งเชียงรายชลบุรีบุรีรัมย์แล้วก็ทูแบงคอกนะครับเดี๋ยวจะสมทบในวันที่สิบพฤษภาคมแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดก่อนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับในแคมป์แรกนี่ก็เป็นนักเตะที่อยู่ในสโมสรที่ไม่ได้ลงเล่นฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศนะครับโดยอากิระนิชิโนะเขาบอกว่าตอนเนี้ยอย่างที่ทราบว่าไทยลีกปิดฤดูกาลก็เข้าใจว่าสโมสรส่วนใหญ่ปล่อยให้นักเตะพักก็จะมีแค่บางทีมอย่าง บี จี ที่เริ่มกลับมาซ้อม pre-season กันแล้วดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยทางทีมงานจะค่อยๆไต่ระดับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยทีมจะพยายามเน้นการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อให้สภาพร่างกายของนักเตะทุกคนกลับมาสมบูรณ์อันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่านักเตะก็อยู่ในช่วงที่เขาพัก ก็กว่าจะเรียกความฟิตกลับมาต้องใช้เวลาถ้าจะไปโหมเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเจอการบาดเจ็บเล่นงานได้นะครับก็ต้องไต่ระดับไปนอกจากนี้ครับเรื่องของทีมชาติไทยมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือเคสของน้องธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับแข้งดาวรุ่งไทยของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยและน้องธนวัฒน์เนี่ยกำลังลุ้นที่จะลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมเลสเตอร์ล่าสุดมีเรื่องที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยต้องลุ้นกันแล้วนะครับว่าน้องธนวัฒน์เนี่ย จะมาช่วยทีมชาติไทยในการคัดบอลโลกหรือไม่เรื่องนี้เนี่ยเป็นทางคุณพาทิตย์สุวพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลเขาออกมายอมรับว่าธนวัฒน์เนี่ยกองกลางของเลสเตอร์ที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางจากอังกฤษเข้าสู่ ยู เอ อี เพราะเดินทางมาจากประเทศโซนยุโรปนะครับคุณโจเนี่ยเขาบอกว่าธนวัฒน์นะครับเป็นนักกีฬาที่ถือสองสัญชาติทั้งไทยและฝรั่งเศส ที่ทางสมาคมเจอเนี่ยคือพาสปอร์ตของไทยของน้องธนวัฒน์เนี่ยหมดอายุไปหลายปีแล้วนะครับซึ่งตอนนี้สมาคมเนี่ยได้ประสานงานให้น้องธนวัฒน์ไปกงสุลไทยที่ลอนดอนเรียบร้อยแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายเหมือนกันเพราะว่าสมาคมเนี่ยต้องได้เอกสารตัวนั้นมาให้ทันเพื่อที่จะได้ลงทะเบียนให้น้องธนวัฒน์เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของพาสปอร์ตไทยเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาหมายเลขต่างๆเนี่ยได้หมดแล้วแต่มันอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการเดินทางจากอังกฤษ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะได้ตัวเล่มพาสปอร์ตไทยออกมาเป็นคนไทยหรือน้องเขาจะใช้พาสปอร์ตฝรั่งเศสเดินทางเข้า ยู เอ อี เพราะสำคัญนะครับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า ยู เอ อี เนี่ยเขามีกำหนดถ้าเกิดสมมุติว่า มีคนที่เดินทางมาจากอังกฤษหรือโซนยุโรปเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมแข่งในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนในเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยของน้องธนวัฒน์ไม่มีปัญหาแน่ เพราะได้ประสานงานไว้หมดแล้วนะครับ ก็ลุ้นกันแค่เรื่องของการเดินทาง เรื่องของพาสปอร์ตต่างๆ อันนี้น่าติดตามนะครับ ผมคิดว่า ก็น่าจะมีทางแก้ได้ หรือให้น้องธนวัฒน์เดินทางกลับมาไทยก่อนแล้วค่อยไปที่ ยู เอ อี แต่เรื่องนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้องไปติดต่อสื่อสารกับทางไทยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบว่าสถานการณ์โควิดในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกัน การที่คนเดินทางจากต่างประเทศเข้าไทยเนี่ยปกติต้องกักตัวแน่นอน สิบ หรือ สิบสี่ วันนะครับ แต่ในเคสของน้องธนวัฒน์เนี่ยก็ต้องดูว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าให้เดินทางมาไทยแล้วก็ฝึกซ้อม แต่ผมว่ามันก็ยากอ่ะ มันก็ต้องทำตามกฎนะครับ รวมถึงจะให้เดินทางจากอังกฤษไป ยู เอ อี เลย อันนี้ก็ยากก็ต้องกักตัว ซึ่งไม่ทัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย โอกาสเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะ ที่จะได้เห็นน้องธนวัฒน์มาเล่นให้กับทีมชาติไทยในคัดบอลโลกครั้งนี้ เพราะอย่าลืมนะครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวจะเสร็จเนี่ยคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคม แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องธนวัฒน์นะครับจะมีชื่อได้ลงเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่า หรือจะมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่บอกเลยว่าต้องลุ้นอย่างหนักนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยแน่นอนครับ ผมอยากเห็นน้องธนวัฒน์มาเล่นให้กับทีมชาติไทยอยู่แล้ว ฝีเท้าของน้องระดับนี้เนี่ยเล่นในทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้อย่างโหดยิงได้ต่อเนื่อง เหลือแค่ลงเล่นชุดใหญ่นะครับ อยากเห็นน้องเขาเล่นแบบเต็มๆเลย และเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยหลายคนก็คิดแบบผมแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องในข้อจำกัดต่างๆจริงๆ ก็ยังพอมีหวังนะครับ ก็ต้องดำเนินเรื่องให้ไว แล้วก็ติดตามให้ดีนะครับ ถ้าเกิดน้องธนวัฒน์จะไปลุยทีมชาติไทย ก็ต้องกลับมาไทยก่อนที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะจบฤดูกาลเพื่อมาเตรียมตัวเพื่อมากักตัวต่างๆนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเอายังไงนะ เพราะว่าน้องธนวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นเหมือนกับผมนะครับ อันนั้นก็ติดตามกัน แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ โปรแกรมคัดบอลโลกของทีมชาติไทยเนี่ย สาม มิถุนายนจะพบกับอินโดนีเซียนะ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับเจ็ด มิถุนายนจะพบกับ ยู เอ อี นะครับ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบนี้เนี่ยแข่งวันที่ สิบห้า มิถุนายนเจอมาเลเซีย เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ก็ติดตามกัน อยากเห็นจริงๆ ก็หวังว่าจะมาได้นะ สำหรับน้องธนวัฒน์นะครับ ก็ติดตามกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตกันครับ ขยับไปดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกที่ทำให้สื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจกันหน่อยก็คือเรื่องของมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชดีกรีแชมป์เจลีกกับทีมคาชิมะแอนท์เลอร์นะครับที่ปัจจุบันคุมทีมสมุทรปราการซิตี้และผลงานดีได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสไตล์การเล่นที่อิชิอิเนี่ยเขานำฟุตบอลญี่ปุ่นมาปรับใช้กับฟุตบอลไทยทำให้สมุทรปราการเล่นสนุกจนทำให้นักเตะติดทีมชาติไทยหลายคนนะครับก่อนหน้านี้สื่อญี่ปุ่นหรือสื่อไทยก็ตีข่าวกันว่าอิชิอิเนี่ยอาจจะกลับญี่ปุ่นเพราะว่ามีข่าวว่าทีมเจลีกหลายทีมอยากดึงอิชิอิไปคุมทีมนะครับเพราะอย่าลืมว่าอิชิอิที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นสุดยอดนะครับเป็นโค้ชดีกรีแชมป์เจลีกปั้นนักเตะประดับทีมชาติญี่ปุ่นรวมถึงไปค้าแข้งในยุโรปมากมายนะครับแล้วก็วงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยอยากได้อิชิอิกลับมาก่อนที่ล่าสุดนะครับทางสมุทรปราการซิตี้เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าอิชิอิจะอยู่คุมสมุทรปราการต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะทำให้แฟนบอลเขี้ยวสมุทรก็มีความสุขและยิ้มได้นะครับรวมถึงแฟนบอลชาวไทยก็เฮเลยเพราะโค้ชคุณภาพระดับเอเชียยังคงอยู่ในไทยลีกซึ่งอิชิก็ยืนยันเองอีกทางนะครับว่าจะอยู่ช่วยพัฒนานักเตะไทยและพาทีมสมุทรปราการซิตี้ก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะล่าสุดนะครับเรื่องนี้เนี่ยสื่อญี่ปุ่นอย่าง Soccer King นะครับเขาให้ความสนใจอย่างมากแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์อิชิเพราะตอนนี้อิชิเนี่ยกลับบ้านที่ญี่ปุ่นนะถึงเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต่อสัญญาคุมทีมสมุทรปราการต่อไปแล้วก็อีกหลายๆเรื่อง คำถามแรกที่เขาถามอิชิเนี่ยก็คือเป้าหมายของอิชิในซีซั่นหน้าเป็นยังไงบ้างอิชิก็บอกว่าในปีแรกของเขากับสมุทรปราการเนี่ยพลาดสิทธิ์ในการเข้าร่วม เอ ซี แอล เพราะทีมจบอันดับที่หกดังนั้นเป้าหมายของเขาคือการได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลหน้าสำหรับการจัดอันดับเขาต้องการให้ทีมอยู่ในอันดับที่สามของตารางผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาจึงต้องการปรับปรุงความแข็งแกร่งของสโมสรในด้านเกมรุกและเกมรับให้เท่าเทียมกัน และอิชิก็บอกว่าอาจจะยากเพราะงบประมาณของสมุทรปราการเนี่ยต่างจาก บี จี ที่คว้าแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถพาสมุทรปราการก้าวขึ้นเป็นทีมระดับท็อปไทยลีกได้นะครับคือ สมุทรปราการปีที่แล้วเนี่ยในเรื่องของ squad ทีมเนี่ยยังสู้ทีมใหญ่ทีมอื่นไม่ได้นะครับพอนักเตะตัวหลักเจ็บก็มีแต่ดาวรุ่งรวมถึงเกมรับที่ต้องปรับเพราะเกมรุกดีมากๆผมเชื่อว่านี่จะเป็นการบ้านชิ้นใหญ่ของอิชิอิเลยและคิดว่าเขาน่าจะแก้ได้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับสื่อญี่ปุ่นยังถามถึงนักเตะไทยคนหนึ่งของทีมสมุทรปราการที่มีข่าวในฟุตบอลเจลีกมาตลอดก็คือน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าเท่มีข่าวกับทีมชิมิสึเอสพาวแล้วก็วีวาเลนนางาซากิ ทางมุมมองของ Soccer King เนี่ยเขาก็อยากรู้ว่า อิชิอิมองเจริญศักดิ์เป็นแบบไหนบ้างอิชิอิตอบถึงเจริญศักดิ์เขาบอกว่าเจริญศักดิ์เนี่ยเป็นคนเงียบๆและรู้สึกทะเยอทะยานน้อยกว่าผู้เล่นญี่ปุ่นเล็กน้อยแต่เขาก็มีเป้าหมายในการเล่นเจลีกและต่างประเทศด้วยเหตุนี้เขาคิดว่านักเตะไทยจะเติบโตมากขึ้นดังนั้นเขาจึงอยากให้ผู้เล่นอายุน้อยๆเป็นเหมือนเขาในตอนนี้และตอนนี้เขาก็บอกว่าเจริญศักดิ์ก็คงเป็นระดับท็อปของฟุตบอลไทยลีกถ้าเขาฝึกซ้อมต่อไปแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเขาจะสามารถมาเล่นฟุตบอลเจลีกได้อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับ อิชิยังพูดถึงชนาธิปธีราทรที่ค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกด้วยอิชิเขามองว่าผู้เล่นไทยเนี่ยมีความสามารถสูงและรู้สึกว่าระดับของพวกเขายังต่ำกว่าผู้เล่นญี่ปุ่นในแง่ของการตัดสินใจในเรื่องของสถานการณ์และตำแหน่งต่างๆในกรณีของชนาธิปมีแง่มุมที่ดีเพราะเทคนิคดีอีกทั้งชนาธิปและธีราทรเนี่ยต่างยึดติดสไตล์ของทีมและคิดว่าสิทธิโชคที่เข้าร่วม เอฟ ซี ริวกิวเนี่ยจะสามารถทำได้ดีแน่ในเจลีกนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของอิชิที่ให้สัมภาษณ์กับ Soccer King ก็มีหลากหลายประเด็นแล้วเขาบอกว่าเหตุผลที่อยากทำไทยลีกต่อเพราะเขามีความสุขนะและอยากจะพาสมุทรปราการก้าวเป็นทีมชั้นนำและรู้สึกว่านักเตะไทยเนี่ยมีความสามารถและสามารถที่จะปั้นหรือต่อยอดให้เก่งขึ้นกว่านี้ได้ในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ อิชิอิเนี่ยอยู่คุมไทยลีกต่อฟุตบอลไทยจะได้พัฒนานะครับและผมก็คิดว่าดูจากบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็คงมีความสุขกับการทำงานที่ไทยในการคุมทีมไทยลีกเพราะนี่คืออีกหนึ่งความท้าทายของอิชิอินะครับที่เขาเนี่ยผมเชื่อว่าอยากจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลไทยลีกแน่นอนเพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้าสมุทรปราการน่าสนใจนะครับรวมถึงฟุตบอลไทยเนี่ยก็น่าจะได้อะไรดีๆจากอิชิอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับก็ติดตามกันนะอันนี้เป็นเรื่องของสมุทรปราการซิตี้ที่มาฝากกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขายังอยู่ไทยลีกต่อสำหรับอิชิทั้งที่มีทีมจากเจลีกให้ความสนใจตั้งเยอะนะครับแสดงว่าฟุตบอลไทยบ้านเราเนี่ยก็มีของดีเหมือนกันนะมาปิดท้ายกันที่เรื่องของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันหน่อยเจ้าของแชมป์ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพในฤดูกาลล่าสุดนะครับที่เอาชนะจุดโทษชลบุรี เอฟ ซี นะและพวกเขาเนี่ยกำลังจะมีคิวลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนะล่าสุดเชียงรายนะครับได้ทำการเปิดตัวชุดแข่งขันที่จะใช้ลงเล่นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยแบ่งออกเป็นสี่สีแล้วก็มีที่มาและความหมายที่น่าสนใจอย่างมากไปดูกันที่ชุดแรกนะครับคือเสื้อแข่งขันสีส้มพิมพ์ลายผ้าทอล้านนาแบบคุมโทนสีส้มเพิ่มความโดดเด่นนะครับด้วยการตัดต่อแถบลายล้านนาสีดำที่คอเสื้อแล้วก็แถบข้างลำตัวและปลายแขนนะครับไปดูเสื้อแข่งขันสีดำกันหน่อยเขาบอกว่าโดดเด่นด้วยงานพิมพ์ลายผ้าทอล้านนาทั้งตัวคอวีสีดำปลายแขนตัดต่อด้วยสีส้ม แล้วก็มีสีแดงเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจจากงานศิลปะการเทสีผสมกันให้เกิดเป็นลายที่มีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นและพร้อมอยู่เคียงข้าง แอล จี บี ที คิว บวกสนับสนุนความเท่าเทียมเคารพความแตกต่างหลากหลายไม่แบ่งแยกเพศนะครับโอ้โหนี่ความหมายดีมากๆสำหรับเสื้อสีแดงนะ ส่วนสีเขียวเนี่ยใช้เทคนิคการพิมพ์แบบไล่สีให้ดูมีมิติพิมพ์ลายบริเวณบ่าทั้งสองข้างก็เชียงรายนะครับจะมีคิวลงเล่น เอ ซี แอล รอบเพย์ออฟเนี่ยจะพบกับแดกูนะที่มีอียองแรนะครับอดีตกองกลางของเชียงรายเนี่ยค้าแข้งอยู่และจะมีการประกาศวันแข่งขันอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งก็โดดเด่นในแบบฉบับของเชียงรายนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ชุดแข่งขันฟุตบอล เอ ซี แอล ของทีมในไทยลีกออกมาให้ชมกันแล้วสามทีมนะครับก็จะมี บี จี ที่เปิดตัวก่อนใครแล้วก็มีการท่าเรือที่เปิดตัวและเป็นอาริที่เข้ามาผลิตให้นะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็มีเชียงรายนะครับที่ล่าสุดก็ออกมาแล้วความหมายลึกซึ้งนะครับก็ไปจับจองกันได้สำหรับแฟนบอลทั้ง สามสี่ ทีมรวมถึงราชบุรีเดี๋ยวรอดูนะครับก็น่าจะมีการเปิดเผยโฉมชุดแข่งขัน เอ ซี แอล ในเร็วๆนี้ก็ติดตามกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระที่นำมาพูดคุยกันหวังว่าแฟนๆจะชอบนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใน channel ต้องซุยมุ่งสู่ สี่หมื่น ซับไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยส่วนใครที่กดแล้วย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องกดอีกนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ